เบียร์บอกนึงรอยเช็คเอาบ่
ไม่เอา
แม่นบ่สู้บ่สู้บ่
มีสูบ
บัตรตมยันมีอยู่บ่
มี
ผู้ใดเออ
มีแต่เฮียปั๊มนั่นน่ะ
ดานี่ตัวนี้มีไหมมี
มีหยังอีก
บ่ทำนั่นไหมมี อีก โทรศัพท์ไลน์ไหม
เออเออ
ผู้ใดเอาโทรศัพท์
โทรศัพท์รุ่นหยัง
สปีกดันนี้ ดันนี้คุณโทรศัพท์สปีกวันนี้คุณไม่อื่นคุณไม่อื่น
เบอร์ไหมบ่โอ้โทรศัพท์
นี่ตัวนี้ ดันนี้ครับดันนี้ตัวนี้คุณทารันเดกำละนึง
โอ้ อ่า
นี่
700
บอบอสมเบอยู่ใส่ Samsung Galaxy A13 ลูปี
A13
เออครับ
400 500 600จักบาทนี่
หอย
ฮะ
ปานินรอยลูปี
1,100
ครับ
เงินเส้น
ใช้2 เดือนบ่มีปัญหา
เอา2 เดือน
ผู้ใดเอา iPhone ผู้ใดเอา Samsung สปีกดันนี้ผู้ใดเอา iPad
เออ
คอมพิวเตอร์บ่มีปัญหาสปีกดันนี้ดันนี้การันตีคุณกันหน่อย
อ๋อ
โอเคบ่
โอเค
รับประกันครับอากอลบ่มีปัญหาโอเคบ่
โทรเบอร์หยังไปโทรเบอร์หยัง
เบอร์โดดันนี้050 719 3374
โอเค
อย่าลืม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 ตอนนี้มีอีกเบอร์อีกโทรศัพท์ใหม่
อย่าลืม มีโทรศัพท์ขายพร้อม
โอเคอีกเบอร์โทรศัพท์อย่าลืมอีกเบอร์โทรศัพท์
โอเค
โทรศัพท์นี่มีที่ชาร์จนำเห็นไหมนี่
บัตรต้มยัน
บัตรเติมเงินก็มี
บัตรต้มยันมีครับ
โอเค
ค่า600
นี่นะครับการซื้อการขายพี่น้องกับดานี่
228 ตอน
0507193374 เพิ่นว่า
74ครับ
โทรหาได้เลยครับใครอยากได้โทรศัพท์อยากได้ขนมนมเนยอยากได้เบียร์ตอนนี้โปรโมชั่นมีอหย่างเกาะ250แลกซื้อเบียร์1บล็อกในราคา100เชคเก้นครับ
ครับต้องเซ็นเซอร์ลูปี้ครับ
โอเคยาลาบายบาย
ต้อง บายบาย
สวัสดีครับ
ต้องเซ็นเซอร์